สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของการชำระจิตใจทำอย่างไรให้บริสุทธิ์และเป็นกลางนะคะ เพราะว่าสายกลางเส้นทางเอกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยค่ะจะช่วยให้เราเนี่ยพ้นทุกข์พ้นภัย แล้วก็เราจะเลือกที่จะไประดับไหนในการของที่อยู่ในความ หลุดพ้น หลุดพ้นในเรื่องของโลกโลกของชาวเราชาวฆราวาสเนี่ยก็คือ อ่าละชั่วกลัวบาปทำใจให้บริสุทธิ์ในเบื้องต้นเนี่ยคือ ดูเห็นว่าใครดีไม่ดี เรามองด้วยเบื้องต้น ก็รู้อยู่แล้วว่าใครดีหรือไม่ดีบางทีเขาเขาก็มาหลอกลวงในการที่จะพูดดี แต่ก็ไม่จริงใจ เราจะรู้ได้อย่างไรเนี่ย เราก็คือเอาเปลือกๆก่อนผิวๆก่อน เช็คจากระดับจิตของเรา เราคิดยังไงจะรู้สึกยังไง แล้วมองเห็นด้วยเปลือกๆนอกๆโลกๆเนี่ย ก็คือเขาเนี่ยมีศีลไหมคนที่เราคบเนี่ย ตัวเราอะมีไหมเราเริ่มที่เราก่อนเราจะบอกเราอะมีศีลไหมเรารักษาไหมเราระงับไหมแล้วก็มีศีลแล้วก็ละชั่วกลัวบาปทำใจให้บริสุทธิ์เนี่ยบริสุทธิ์แค่ไหนแล้วเราอะทำบาปไหมในเรื่องของศีลต่างๆเนี่ย นะคะ ถ้าเราทำดีแล้วเนี่ยกับบกพร่องไปบ้างเนี่ยไม่เป็นไร แต่เรามาดูในความละเอียดภายในใจว่าใจเราเนี่ย มีโกรธไหมโลภไหมหลงไหม อารมณ์เนี่ย สำคัญ ถ้าเราเนี่ยเห็นความกระเพื่อมของจิตใจจากระดับเบื้องต้นเนี่ย ว่าเขามาเนี่ยพูดจาแรงๆใส่เนี่ยมันก็คือหยาบๆใช่ไหมเราก็เห็นอยู่เขาพูดจาหยาบๆไม่ดี แล้วก็ อ่ามา หลอกลวงเราหรือมาทำอะไรเนี่ยเราเห็นผิวๆแต่ ถ้าเกิดเรามีจิตที่ละเอียดลึกซึ้งเข้าไปแล้วเนี่ยสามารถที่จะ เข้ามาอยู่ในความสงบ เที่ยงแท้เราสามารถที่จะ ได้ยินความคิด จับความรู้สึกเขาได้ แล้วก็เอาตรงนี้มาใช้ประโยชน์ได้ เราสามารถที่จะเห็นความ สงบ เห็นความกระเพื่อม เห็นความชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่เคยฝึกไม่เคยอบรมไม่เคยมาปฏิบัติเนี่ย เราจะไม่เข้าใจเราจะ ไม่ยอมรับความจริงในว่าถ้าเกิดว่าเขามากระทำเราแล้วเนี่ย อ้าวโมโหแล้วก็ต้องจัดการไปสิ ทำร้ายได้นี่เพราะว่าเขามาหลอกลวงเขามากระทำเรา เอาเขามาเขามาอ่าทำให้เราโมโหเขามาทำให้เราโกรธเขามา ทำร้ายจิตใจเรา แล้วเราก็ตอบแทนเอาคืนไปแต่ถ้าเกิดเรามาปฏิบัติธรรมแล้วล่ะเราจะมีความ ลุ่มลึกร่มเย็นเราจะมีหลักธรรมเข้ามากำกับแล้วเอามาใช้คือเมตตาเขา กรุณามุตตาอุเบกขาคือเขา เดือดร้อนเขาป่วยเขาไม่สบายเขามีปัญหาเขาถึงมีกิริยาอารมณ์แบบนั้นทำให้เรา รู้สึกว่าเออเขาเป็นอย่างนั้นนะเราก็ให้อภัยไม่โกรธเขา เออเขาถึงแม้เขาทำเขาทำผิดแต่ว่าเหตุผลนั้นมาอะไร ทำให้เขาเป็นเช่นนั้นแล้วทำมากระทำให้กระทบจิตใจเราทำให้เราแสดงอารมณ์ตอบกลับไป เพราะฉะนั้นถ้าเรามีคุณธรรมมีความร่มเย็นเราจะ เมตตาแล้วก็เขา ทำดีแล้วก็พอยินดีกับเขาไม่อิจฉาริษยา ทำจิตใจให้ มีความร่มเย็นเป็นสุขและแถมยังอบอ้อมอารีให้อภัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่เคยฝึกอบรมไม่เคยปฏิบัติเลยเนี่ย ใครทำดีอิจฉา โกรธไม่ให้อภัย แถมยังไปทำชั่ว ตัวเอง อยู่ในทางที่อ่า ไม่พอกินไม่พอใช้ก็ไปลักขโมยหาเงินหาทองด้วยความผิด ศีลธรรมศีลทุกข้อเนี่ย ไม่เข้ามามองไม่เข้ามากำกับไม่เข้ามาพิจารณาไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะว่า ศีลไม่มีจำเป็นแล้วเราก็ไม่เห็น เวรกรรมบาปเวรเนี่ยไม่รู้จักไม่เข้าใจแต่ถ้าเกิดเราเข้ามาปฏิบัติเราบอกแล้วให้เริ่มต้นที่ตัวเองใครจะเป็นอย่างไรก็ช่างไม่ใช่มามองมองแต่คนอื่นคนอื่นก็ทำผิดทำชั่วแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตาที่จะไปทำโทษเอาผิดกับเขาหันมาดูกับตัวเองก่อนหันมาพิจารณาตัวเองก่อนเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนเริ่มต้นอย่างไรที่เราบอกให้ดูลมหายใจ ลมหายใจเนี่ยกระเพื่อมเคลื่อนไหวหัวใจเต้นแรง เรา ก็เห็นแค่ผิวๆโมโหหายใจเร็วหัวใจเต้นแรง ไม่คุมสติจัดการไปตามอารมณ์อารมณ์ไหนที่เกิดขึ้นมาบ่อยๆ ก็ สะสมมันไปทำตามความคิดตามความอารมณ์นั้นไป เห็นไหม ถ้าเราไม่มาบริหารจิตใจไม่มาดูว่าเราเนี่ยมีจริตด้านไหนมากที่สุดโมโหอยู่บ่อยๆเนี่ยเห็นไหมเขาถึงให้มาดูว่า ภาวนาแล้วเนี่ยเราจะเห็นอารมณ์หลายคนนะคะเข้าไปปฏิบัติแล้วไปนั่งภาวนาแล้วเนี่ยมันจะมีภาพภาพนี่อาจจะมาบางคนในสงบแล้วเนี่ยแรกๆเนี่ยอาจจะยังไม่มีภาพเลยล่ะ อาจจะมีภาพเลยแหละแล้วแต่จริตนั่งสมาธิไปปุ๊บเนี่ยเอาแล้วนั่งไม่ได้แล้วไม่สงบแล้วเดี๋ยวคันเดี๋ยวเกาเดี๋ยวไม่นิ่งแล้วพุทโธก็ไม่ยอมอยู่ในพุทโธลมหายใจก็เอาไม่อยู่ อันนี้คือ อันนี้หนักแล้วขั้นขั้นเข้าขั้นหนักแต่ถ้าเกิดเราเข้ามากำกับบริกรรมพุทโธบังคับให้อยู่ในพุทโธกำหนดที่อยู่ในพุทโธบอกให้ตัวเองให้ พุทโธนะต้องพุทโธนะ บอกให้อยู่ตรงนี้ก่อนควบคุมก่อนถ้า ขนาดอยู่ในพุทโธไม่ได้แล้ว สิ่งที่เราจะไป กำหนดยับยั้งความโกรธความโมโหนี่ยากแล้วแต่ถ้าเกิดเรามาเริ่มต้นที่ฝึก ควบคุมตัวเองจิตใจเนี่ยอย่าให้มันพุ่งพลาด การที่เราอยากอยู่ในพุทโธเราจะไม่โมโหการที่อยู่ในพุทโธเราจะไม่ทำชั่วการที่เราอยู่ในพุทโธเนี่ยเราจะไม่ทำอกุศลจิตอกุศลกรรมเพราะเราอยู่ในการควบคุมจิตอบรมจิตขั้นตอนต่อไปนะพุทโธแล้วเนี่ยเราต้องมาดูลมหายใจ ลมหายใจเนี่ยมันจะมี ควบคุมยาก ไม่อยู่ไม่อยู่ในลมหายใจเลยพุทโธเข้าพุทเข้าออกโธอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ยอมกำหนดไม่ยอมควบคุมไม่ยอมเชื่อฟังไม่ยอม ดูแลไม่ยอมดูเลยแม้กระทั่งแม้แต่น้อยเพราะฉะนั้นเริ่มต้นก่อนเอาเข้านะคะหายใจเข้าก่อน แรกๆก็หายใจเข้าลึกๆก่อนแล้วก็ปล่อยออกมาอย่างแรกยังไม่มีพุทโธหรอก เพราะจิตใจมันดื้อไม่เชื่อ มันไม่อยู่ในการควบคุมเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีการกำหนดควบคุมอันนี้เนี่ย ยากแล้ว เดี๋ยวเราจะบอกว่า มันมีวิธี พุทเข้า ช้านะ ออกแล้วโท ทำไปอย่างนี้ก่อน ทำไปเรื่อยๆ แล้วสุดท้ายเนี่ย เมื่อระหว่างทางที่เรามีการพุทเข้าออกโทเนี่ยหัวใจมันจะเต้น เราก็ดูการเต้น ดูความกระเพื่อมเคลื่อนไหวของร่างกาย มันจะเป็นอะไรก็ปล่อยมันไป เราอยู่ในองค์บริกรรมพุทโธไปเรื่อยๆก่อน ถ้ามันไม่อยู่ในพุทโธก็ดึงเข้ามา ให้อยู่กำกับกำหนดไปก่อน พุทโธ อันนี้เราพูดถึงเบสิก แต่ถ้าเกิดใครได้ไปแล้วเนี่ย ก็ดำเนินตาม ขั้นตอนไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวเราจะบอกนะคะ อันนี้เราขอคุยกับเบื้องต้นก่อน ให้ ให้คนที่ ไม่เคยฝึกไม่เคยปฏิบัติเนี่ย มาอยู่ในการภาวนาพุทโธก่อน พุทโธ ทำอย่างนี้ไปก่อน โธ ทำอย่างนี้ไปก่อน ทำไปแล้วแล้วก็พอพุทโธ พุทโธ พุทโธ คล่องกับชำนาญแล้ว จนกระทั่ง อ้าว ไม่ได้ละ พอละ เบื่อแล้ว มันจะเบื่อไปเอง หรือจะ หรือจะตั้งใจเบื่อก็ได้ แล้วเราจะมาต่อที่ลมหายใจก็ได้ ดูลมหายใจเข้าไป ดูหายใจ หายใจออกไป ดูไปเรื่อยๆ ระหว่างที่ลมหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย หัวใจจะเต้น อ่ะ เราอาจจะป่วย หรืออาจจะมีอะไรที่แน่นหนักตึงไหว ก็ดูมันไปเรื่อยๆ ดูจน อยู่ในเนี้ย อยู่ในกาย ในสนามจิต สนามกาย สนามใจเนี่ย ไม่ต้องเอาจิตออกนอกไปนั่งคิดพิจารณาภาพที่ ที่เราเห็นอะไรมา ที่มันเป็น รกรุงรังก็ช่างมัน อันนี้ยังไม่เข้าถึงขนาดขั้นอุปจารสมาธิ นี่คือการ คือการที่เรายังไม่สงบพอที่จะมาเห็นความชัดเจน มันนี่มันจะเห็นความ วุ่นวาย เห็นความสับสนอะไรก็ดูไปเฉยๆ นั่งทำไปเถอะ ดูลมหายใจนิ่งสงบ ได้ไม่ได้ก็ละไปก่อน ดีกว่าที่เราจะมานั่ง คุ้นคิดวุ่นวายกับเรื่องที่ภายนอก เพราะฉะนั้นเราถึงให้เข้ามา หาที่สงบหาที่วิเวกเพื่อการปฏิบัติ เพื่อจะได้ไม่ต้องวุ่นวายกับโลกภายนอก หรือสิ่งภายนอกเนี่ย เอามากำหนดดูแลก่อน มากำหนดจิตใจก่อน แล้วค่อยระดับยกระดับขึ้นต่อไป เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าค่อยมา เริ่มชั้นต่อไปนะคะ เอาแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ